สวัสดีครับมามาพบกับผมเยเม้งร้าน iFix Thailand นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเปิดตัวใหม่นะครับอ่า All New Toyota Corolla Altis สองพันสิบเก้า นะครับมาวันนี้ก็มีรถให้ดูอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นอ่าหนึ่งจุดหก G อ่ามาดูว่า
พันหกจี พันหกจี
All New นี่คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้ง body ใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งหมดเลย
อืม
โครงสร้างตัวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเป็น all new
อ่า All New
แล้วก็คือโครงสร้างมันขึ้นแพลตฟอร์มใหม่เป็นตัวถังของ ที เอ็น จี เอ จุดศูนย์ถ่วงต่ำ
อืม
ทำให้รถรถก็คือแบบการทรงตัวได้ดีเยี่ยมเลยตัวนี้
ครับ อันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ก็ปรับโฉมหมดเลยนะครับ ด้านหน้านะ
ใช่ใช่เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ
แต่ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สูงต่ำในตัวนะตัวนี้นะ แล้วก็มีไฟหรี่แล้วก็ daylight ให้นะครับ ดูโฉบเฉี่ยว เฉี่ยวนะครับ อืม
นี่ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นขนาดพันหก
พันหก
ใช่พันหก
พันหกตัวนี้เป็นขนาดพันหกนะครับ เป็น อ่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ย อ่ารุ่นนี้ไอมีทั้งหมดหกรุ่นหกรุ่นย่อย
หกรุ่นหก หกรุ่นก็คือแบ่งแบ่งเป็นไฮบริด
อ่า อ่า
สามแล้วก็ตัวเบนซินสาม
อ๋อ เบนซินก็จะมีเครื่องเครื่องพันหก
พันหก
แล้วก็พัน
พันหกตัวรีโม่เนี่ยคือมันจะมันจะไป
อ๋อรีโม่นั้นเน้นเน้นพวกแท็กซี่
เน้นในรถสาธารณะรถเช่า
สาธารณะอ่ารถเช่าโอเค
รถที่นำขายก็คือพันหก จีเป็นตัวนี้เลยพันหก
อืม
จี
อันนี้ หก จี ก็คือเขาเรียกว่ารถบ้าน
ใช่ แล้ว ใช่
แล้วก็เครื่องเครื่องยนต์เล็กประหยัดน้ำมันขึ้น
จะมีสองตัวนะพันหกมีพันหก จี กับรีโม่คือส่งรถเช่า
อ๋อ
แล้วก็ตัวพันแปดจะมีสี่ตัวคือพันแปดเบนซิน
โอเค อ่า อ่า
แล้วอีกสามก็คือเป็นพันแปดไฮบริด
อ๋อพันแปดบวกกับไฟฟ้าไฮบริดนะโอเค
ใช่ไฮบริดก็จะมีตัว Entry ตัว Mid แล้วก็ตัว High
อ๋อ โอเค
ใช่
ครับเราก็ ตามมาดูรอบคัน อันนี้ก็ออกแบบโค้งมน
กระจังหน้าออกแบบใหม่
สปอร์ตนะ อ่า สปอร์ตดู สปอร์ตดูดี อ๋อ ตัวนี้จะไม่มี
ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้
ไม่ อ่า ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ก็ซื้อแต่งเพิ่มกับที่โชว์รูมได้เลยนะครับ แต่ดูแล้วก็สวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว All New ใหม่ทั้งหมด ทั้งโครงสร้างอะไรใหม่หมดเลย
ตัวนี้ล้อแม็กให้มาเลยตรงนี้เป็นสิบหก
อ่า ล้อแม็กให้มา สิบหกนะ
ขอบสิบหกใช่
สิบหก
หน้ายางอยู่ที่
หน้ายางสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า สิบห้า
สามสิบห้าอาร์
อาร์ สิบหก
สิบหก ของดันล็อกเอ้ยใช่ไหมบิดโซนอ่าแล้ว
Bridgestone เลยตัวนี้มา Bridgestone ยางคุณภาพตัวนี้เกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยทุกสภาพถนนเนี่ย
บิด อ่า ทุกสามถนนขับนิ่มเงียบ
ตัวเริ่มตอนนี้ก็คือไฟไฟเลี้ยวมันจะอยู่ที่กระจกมองข้างและปรับไฟฟ้า
อ้าว
ทั้งคัน
อืม
จะยกเลิกการอยู่ที่มีแก้มตรงนี้แล้วไฟเลี้ยวอ่ะเราไม่ทำไม่ทำ
อ่า ไม่เท่าตอนตอนแรก
มาอยู่ที่ตรงนี้มันจะเห็นได้ชัดเลยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อยู่งี้จะชัดกว่าคือว่ามันมันมันออกจากตัวข้างมันผมว่าชัดกว่านะครับอ่าสำหรับตัวนี้ราคาขายตัวนี้
ชัดกว่า
หนึ่งจุดหก จี Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ราคาขายอยู่ที่
แปดแสนหกหมื่นเก้า
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับอืมราคาน่าเล่นเลยครับแล้วก็ได้ใหม่เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสเปคภายในมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะ
ไปอยู่ช่วงท้ายไปดูทางท้ายอ่ะความจุ
อืม ความจุเท่าไหร่ครับ
ความจุสี่ร้อยเจ็ดสิบลิตรเลยนะท้ายเนี่ยกว้างขวาง
เออโหกว้าง
กว้างมาก
กว้างมาก
กว้างลึกเก็บของได้เยอะเป็นล้อยางอะไหล่รุ่นนี้ก็จะเป็น
อืมกว้างเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเข้า นี่
ในส่วนของยางอะไหล่
อย่างอะไรให้มันเป็น
ล้อแม็กมาเลย
เฮ้ยอ๋อแม็กไปเลยครับไม่ใช่กระทะนะเออ
ยาง ยางอะไหล่ไม่มีกระทะแล้วนะเราจะมีเป็นแม็กมาให้เลย
โอ้สุดยอดได้ได้ได้นี่ก็ชุดเปลี่ยนเปลี่ยนล้อยาง
ตัวนี้ที่รองจะมีตัวซับให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวกัดสี
อืมดูซับกันไม่ต้องตัวกัดสีนะครับเดี๋ยวลองดูผมจะดูว่ามันลึกขนาดไหนนะครับโอ้โหแน่นเลยว่างมากใส่สัมภาระอะไรผมว่าโอ้โหใส่ได้เยอะเดี๋ยวดูมาช่วงท้ายครับดูตูดโอ้ตูดก็ฉบเฉี่ยวนะสวย
ตัวเคียวคิ้วโครเมียมมาในตัวเลยตัวเนี้ย
อันนี้คือคอมเมียมนะครับ
คิ้วโครเมียมมาให้มาเลยไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่ม
อ๋อดูดูหรูหราแล้วโอ้
มีทุกตัวดูหรา
ถือว่าดูหรูหราเลยครับ
ในตัวพันหก จี ตัวนี้จะเพิ่มเติมมาก็คือข้างบนมันมีไฟเบรกตัวที่สามมาให้เลยเป็น แอล อี ดี
อ๋อนี่นี่นี่
มาในส่วนนี้เลย
มาดูส่วนเบาะหลังมาเดี๋ยวเราเข้ากันเบาะหลังครับ
ส่วนเบาะหลัง ในส่วนของ ห้องโดยสารข้างหลังเข้าออกสะดวกสบายลองเข้าดูเลยกว้างขวาง
โอ้
พื้นที่วาง
กว้าง
ยังเหลือเยอะ พิเศษเลยตัวนี้ก็คือแอร์ตอนหลังมีมาให้เลยเห็นไหมแอร์แอร์
อันนี้ครับอันนี้อันนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ นี่มีปรับ ได้ซ้ายขวาสองคนเลยนะครับนี่
เบาะจะเป็น two-tone สองสี
เสร็จ
สีครีมตัดน้ำตาลเข้ม
ครับเป็นเบาะหนังนะครับ
เบาะหนังมาเลย
ให้ความสวย ดูดีแล้วก็หรูหรานะครับ ในราคาแปดแสนกว่าบาทนะครับ
เดี๋ยวมาในส่วนของคอนโซลหน้ามัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูคอนโซลหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ส่วน คอนโซลหน้า ก็รูปแบบใหม่หมดนะครับ หน้าปัดก็เล่น แสงสีนะครับให้ดูสปอร์ตหน่อย
พันหก จี ตัวนี้ก็คือพวงมาลัยก็คือมันมี multifunction มาให้เลย
มี multifunction นะครับ
ปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์อยู่ที่นี่หมดไม่ต้องเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์
อืม
และส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto
เป็นแอร์ออโต้
ปรับก็เหมือนบ้านเลย เหมือนแอร์บ้านปรับอุณหภูมิที่เท่าไหร่ก็ตั้งเป็น auto ได้เลย
อ๋อโอเคครับ
ใช่ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นตัวกึ่งสัมผัสหน้าจอใช่
เครื่องเสียง กึ่งสัมผัสหน้าจอครับ
ยังไม่ได้เป็นจอ ดี วี ดี นะเป็นเครื่องเสียงกึ่งสัมผัส
ครับอาจ อาจจะต้องเป็นตัว
อ่า ตัวสูงกว่านี้ตัว
สูงกว่านี้อ่ะ
พันแปดขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
เครื่องเสียงก็ โอ้หกลำโพงหกตำแหน่งตัวนี้เสียงดีครับ
ก็โอ้เสียงดีละ
ทั้งมีพอร์ต ยู เอส บี มี ซี ดี เอ็ม พี สาม บลูทูธเชื่อมต่อ
อืม Apple CarPlay ได้ข่าวว่าได้นะ
Apple CarPlay มันจะอยู่ในส่วนของจอ ดี วี ดี ตัว
อ๋อตัว
ไฮบริดนะครับ
ตัวไฮบริดอ๋อ
กับตัว จี อาร์ Sport
อ๋อโอเค
เกียร์
เกียร์เป็น
ดีไซน์มาใหม่เป็นซี
ดีไซน์ใหม่
วี ที เจ็ด speed เหมือนเดิม
อืม
เล่นกึ่ง manual ได้ เลื่อน เลื่อนไปเลยบีบเลื่อนมัน
ครับ
บีบดึงมาเลย
ถึงไม่ได้ฮะแล้วเยี่ยมนะโอเคได้ครับนะครับแล้วนี่ไง
อ่ะดึง บวกลบเกียร์ได้
บวกลบเกียร์ได้นะครับเป็นสปอร์ตสปอร์ตแล้วใครอยากขับแบบ
แบบขับแบบ manual น่ะบวกลบเกียร์ได้
อ่า manual บวกลบอะไรเงี้ยก็ได้แล้วครับออกแบบมาใหม่ น่าใช้เลยนะตอนนี้ แล้วก็ พิเศษอย่างนะครับดูคอนโซล ลองคอยคอยดูนะ นิ่มมากแล้วหุ้มหนังมานะครับเนี่ยนิ่มหมดเลยครับคอนโซล ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับแต่ด้านด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งๆอยู่นะครับแต่ว่านิ่มวัสดุถือว่าให้มาสวยหรูนะครับนิ่ม
แผงข้างประตูก็หุ้มหนังมาหมด
อืมหุ้มหนังหมดครับแผงข้างประตูก็หุ้มหนังนิ่มกดกดนี่นิ่มหมดเลยครับ จะมีบางชิ้นนี่เป็นพลาสติกหน่อยอันนี้พลาสติก ที่ พักแขน ก็หุ้มหนังมาให้นะครับ อันนี้ก็กล่อง ใส่ของนะครับนี่มี ที่เสียบบุหรี่นะครับแล้วก็มี
พิเศษ
ยู เอส บี ชาร์จสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้
พิเศษตรงแอร์
อ่า
มีฮีเตอร์ให้ด้วยตัวนี้
อ๋อโอเคสำหรับใครที่อยู่
มีปรับแอร์ปรับเย็นปรับอุ่น
อยู่เหนืออยู่ดอยเงี้ยอากาศเย็นอะไรเงี้ยก็มีฮีเตอร์แหละ ครับเขาไม่ได้ตัดออกแล้วตอนนี้คือ
ปรับเย็นได้อุ่นได้ตัวนี้
อุ่นได้นะครับ แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์มือถือนะครับ วางของวางอะไรก็สะดวก
พิเศษที่กุญแจเห็น push start อ่ะ
นี่ กุญแจ
ตัวนี้เป็นระบบ
โคล่า แอลเต
ระบบ push start push start ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้าย
นี่นะครับ นี่กดสตาร์ท ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับกดสตาร์ทก็ สะดวกนะครับ แจ ตัวนี้มีแอร์แบ็ก
เจ็ด
เจ็ดใบนะครับนี่เลย ด้านหน้าสาม
ข้างหน้าสาม
ด้านหน้าสามนะครับ มีที่หน้าขาของคนขับ หนึ่งลูก มีหนึ่งลูกข้างหลังอีก
ข้างหลังคู่หลังม่านหลังสี่
คู่หลังอีกอย่างอย่างละลูกอ่าข้างละลูก
คู่หน้าซ้ายขวาแล้ว
แล้วก็
safe เข่าผู้โดยสารไอ้คนขับอีกหนึ่ง
อืมแล้วก็ม่าน ม่าน ซ้ายขวา
ม่านกระจกสี่บานก็คือสี่ลูกก็คือคู่หน้าฝั่งคนขับ
อืม
ฝั่งคนนั่งแล้วก็หัวเข่าตรงคนขับ safe ทั้งหมดเจ็ดลูกเลย
อ๋อครับ ครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูตรงบริเวณเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
พันหก ตัวนี้เครื่องยนต์พันหก
อ่าสำหรับรุ่นนี้ที่เรารีวิวนี่นะเป็นเครื่องพันหกนะพันหก
ให้
จี
ให้ตัวนี้ก็คือแรงม้าสูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า
อืม
แรงบิดที่สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบหกนิวตัน
อืม
ตัวนี้รองน้ำมันก็คือได้ถึง อี แปดห้า
อ่ารองรับ อี แปดห้า นะครับตัวนี้อ่ารองรับ
รองรับมาเลย
อี แปดห้า มีอัตราสิ้นเปลือง
อัตราสิ้นเปลืองตัวนี้อยู่ประมาณ สิบห้าจุดเก้า ลิตร
สิบห้าจุดเก้า ลิตรอืม ถือประหยัดนะครับ
ก็ พิเศษตัวนี้ก็คือถังจุน้ำมันได้ถึงห้าสิบลิตรเลยนะ ตัวเบนซินนะเบนซินนะห้าสิบลิตรแต่ถ้าเกิดในตัวไฮบริดอะจุได้แค่สี่สิบสาม
อืม อืม อืม
แต่ตัวเครื่องเบนซินก็คือห้าสิบลิตรถังมันใหญ่มาก
โอ้ เติมทิ้งไปไปไกลเลยนะเออ
เติมทีวิ่งไกลเลยเปิดเติมที
วิ่งไกลเลยเออ ยังตัวนี้ยังไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้นะครับอาจจะอยากได้ก็อาจจะต้องซื้อซื้อซื้อเพิ่มนะครับมันเป็นตัว
ซื้อซื้อเพิ่ม
เขาเรียกว่า
ตัวเริ่ม
ตัวเริ่มต้นนะนะ มันก็ จะมีการตัดในบาง option แต่ก็ ไม่มีผลอะไรการใช้งาน ความปลอดภัยให้มาครบนะครับ
แต่ราคาน่าจับต้องได้ครับตัว พันหก จี นี่คือใช้จริงประหยัดจริงครับ
อืมอ่าอ่า ระบบความปลอดภัย
ระบบความปลอดภัยช่วงล่างตัวนี้จัดเต็มเลยครับมีทั้งระบบ
อ่า
เอ บี เอส วี เอส ซี บี A อี บี ดี
อืม
แล้วก็ ดี เอส ซี
อืม
แล้วมีระบบตัวออกตัวผิดจังหวะก็คือเบรก override ตัวนี้ก็มีมาเลย
อ่าครับผม
ครับ ความปลอดภัยมาสูงเลยคือ
การลื่นถลายอะไรก็มีมาครบนะครับเออ
มีให้หมดเลยครับ
ตอบโจทย์เลยใครที่กำลังมองหารถอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็ อยากได้ผมนึกโมเดลใหม่ๆนะครับแล้วก็การ service ดีๆก็ลองเลือกโตโยต้าครับเดี๋ยวยังไงก็ มาดูที่โชว์รูมกันนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวใหม่นะ
เพิ่งเปิดตัวใหม่ พิเศษ ระบบเบรกก็ดิสเบรกสี่ล้อมาเลย
นั่น
แต่ก่อนเริ่มเป็นหน้าดิสหลังดัมตัวนี้พิเศษมาก็คือดิสเบรกสี่ล้อตั้งแต่ตัวเริ่มมาเลยนะครับ ตัวพันหก จี ขึ้นไป
แต่ยังยังชอบอยู่นะว่าทุกรุ่นนะเขาให้แอร์แบ็กมาเจ็ดใบชอบชอบมาเออความปลอดภัยคือมองแล้วโตโยต้าคราวนี้ออกมาเนี่ยใส่ความปลอดภัยมามาเต็มเลยนะครับก็คือแบบ
ความปลอดภัยในห้อง
ใส่มา full เลยละ เจ้าอื่นอยู่ยากครับออกมาแบบนี้แล้วยิ่งไฮบริดราคาไม่ถึงล้าน
ราคาล้านนิดนิด
อ่ามันมีตัวไม่ไม่ถึงล้านก็
มีตัวไฮบริดไม่ถึงล้านนี่ก็มีครับผมคือตัวนี้ก็คือน่านำเสนอขายได้ดีมากเพราะว่า
เออ ก็มีนะมีนะก็ มาทะ อ่าผมว่า
ไฮบริดแต่ก่อนเราราคาล้านกลางใช่ไหมตอนนี้
อ่า
ราคาไม่ถึงล้านนี่คือ
โอ้โห
น่าจับจอง
ตายกันเป็นแถวอ่ะตอนนี้เอามา <laughs> เจ้าอื่นตายกันเป็นแถวเจอโตโยต้ามามาขนาดนี้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่น่าตกใจ
ถ้าเกิดใครสนใจตัวไฮบริดจริงๆต้องรีบลงทะเบียนจองนะครับ
อ่าลงทะเบียนนะครับว่าไอ้บิด
เพราะว่าตอนนี้คือไฮบริดเราขายดีก็คือต้องรอรถนิดนึง
อ่ารอรถนิดนึง
แต่สนใจก็คือลงทะเบียนรอได้เลยครับ
อืม แล้วมาแต่อย่างที่เนี่ยผมมาถ่ายทำที่โตโยต้านครสวรรค์หนึ่งเก้า
แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับอ่าเป็นเป็นเจ้าเจ้าแรกของนครสวรรค์นะครับอ่าเจ้าเดิมง่ายๆ
ใช่ เจ้าเดิม
เจ้าเดิมนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมลงเบอร์เบอร์เซลเซลพี่นิกนะครับเป็นเป็นอ่าติดต่อได้เลยนะครับ
ติดต่อผมได้เลยครับเบอร์เบอร์ลงอยู่ที่หน้าจอแล้วครับติดต่อโทรปรึกษาได้ครับ
อ่า เดี๋ยวผมลงลงไว้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากได้รถใครอยู่ใกล้ๆเนี้ยอยู่นครสวรรค์พิจิตรอุทัยชัยนาทกำแพงอะไรเงี้ยเข้ามาออกซื้อที่นครสวรรค์เนี่ย
ชัยนาทกำแพงมาได้หมด สงสัยข้อมูลโทรถามปรึกษาได้หรือว่าจะทดลองขับโทรหาผม
เออ เออได้ได้
นัดคิวก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่ารถทดลองขับตอนนี้เราเพิ่งจะ มาแต่ก็คือเริ่มทดลองขับได้น่าจะรู้สึกวันที่ สิบสาม วันเปิดตัว
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองขับได้ยังไงก็
ครับผม
มาติดต่อได้เลยนะครับติดต่อนี่เลยโทรมาหาเลยวันไหนทดลองขับได้นัดเวลาอะไรเงี้ยก็เข้ามากันได้เลยนะครับ
ลองขับจริงจะรู้รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเพราะว่าลองแล้ว
อืม โครงสร้างตัวใหม่ด้วย
ตัวใหม่แพลตฟอร์มใหม่
เออ
ที เอ็น จี เอ นี่คือเกาะถนนดีเยี่ยมเลยครับ
อืม
อ่าอ่าตัวท็อปหรือว่าตัว high ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ
เราจะมาอัปเดต
อัปเดต เข้าไปอีกครับ
อ่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวเข้ามาที่โชว์รูมมาดูก็ได้นะครับ
สัมผัสลองนั่งลองขับได้เลยครับ